สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปิยเนตร เถื่อนแท้ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการสร้างรูปทางเลขาคณิตข้อที่ 3 บทที่ 2 ของหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มที่ 1 กันค่ะ กำหนดให้ A B และ C แทนความยาวของส่วนของเส้นตรง 3 เส้นดังรูป A B C จงสร้างรูปสามเหลี่ยม ABC ให้มีด้านทั้ง 3 ยาว A B และ C หน่วย จากโจทย์กำหนดให้เราสร้างรูปสามเหลี่ยม ABC ให้มีด้านทั้ง 3 ยาว A B และ C หน่วย งั้นเรามาเริ่มสร้างรูปสามเหลี่ยมกันเลยค่ะ โดยอย่างแรกเราต้องสร้างส่วนของเส้นตรง AB ให้ยาวเท่ากับ C หน่วย โดยในการสร้างส่วนของเส้นตรง AB ให้ยาวเท่ากับ C หน่วยนั้น เราจะใช้สันตรงในการวัดไปที่ส่วนของเส้นตรง C และกำหนดจุด A และจุด B ให้ยาวเท่ากับ C หน่วย ต่อจากนั้นเราจะใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง และกางรัศมีให้ยาวเท่ากับ A หน่วย และเราจะใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง และกางรัศมีให้ยาวเท่ากับ B หน่วย เขียนส่วนโค้งให้ตัดกัน และให้จุดตัดคือจุด C ลากส่วนของเส้นตรง AC ที่มีความยาวเท่ากับ A หน่วย ลากส่วนของเส้นตรง BC ที่มีความยาว B หน่วย เราก็จะได้สามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมตามที่ต้องการ ดังนั้นเราก็จะมาสรุปได้ว่า ส่วนของเส้นตรง AB ยาวเท่ากับ C หน่วย ส่วนของเส้นตรง AC ยาวเท่ากับ A หน่วย และส่วนของเส้นตรง BC ยาวเท่ากับ B หน่วย และดิฉันขอจบการนำเสนอวิธีการสร้างรูปทางเลขาคณิตไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ